คือเวลาสองทุ่มนะ กล้องอาจจะสั่นไหวนิดนึงนะคะ ถังขยะ เนี่ยน้องโมนาจะเดินจากอพาร์ตเมนต์มาแล้วก็มาทิ้งถังขยะตรงนี้ ถังขยะตรงนี้จะเป็นของอพาร์ตเมนต์เฉพาะอพาร์ตเมนต์นะคะ ก็จะมีทิ้งกล่องกระดาษ แล้วก็นี่ขยะเศษอาหารในครัวเรือน อันนั้นก็เป็นกระดาษ ที่จอดรถที่มีหลังคาอย่างนี้ไม่ใช่จอดฟรีนะ เสียละ เสีย เสียรายเดือนนะ ถึงจะเป็นของอพาร์ตเมนต์ทุกอย่าง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโมนาพาแซบ by โมนา วันนี้น้องโมนาจะพาเที่ยวยามราตรีแต่เที่ยวใกล้ๆนะ ไม่ใช่เที่ยวหรอก เดินดู ให้เดินดูตอนกลางคืนมั่งว่าเป็นยังไงเนาะ นี่คือสภาพกลางคืนนะ อันนี้คือเวลาสองทุ่มนะคะ ของวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนาะ หรือคริสตศักราชก็วันที่ สิบเจ็ด เดือนเก้า ปี สองพันยี่สิบ ขณะนี้เวลาสองทุ่มสิบนาทีเนาะ น้องโมนาจะพาดูรอบ อ่า ให้ดูรอบๆนะคะ อันนี้ก็เป็นถนนใน ใน ในซอยอพาร์ตเมนต์เนาะ ด้านโน้นก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่น้องโมนาเดินไปซื้อของบ่อยๆ โอเค ไปชมกัน ตรงนี้จะเป็นโรงเรียน โรงเรียนสอนเต้น เนี่ย อันนี้เป็นโรงเรียนสอนเต้น น้องโมนาก็จะเดินไปนู่นสุดปลาย สุดปลายไฟนู่นเลย ที่น้องโมนาจะไปซื้อพวกอาหารของกินนะเนาะ อันนี้จะเป็นซูเปอร์ใกล้ๆกับอพาร์ตเมนต์นะคะ บ้านเราจะเรียกซูเปอร์แหละ ถ้าเป็นเหมือนบ้านเราก็เซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้เนาะ นี่ก็จะเป็นต้นไม้ ที่อยู่ยามค่ำคืนมั่งเนาะ เห็นยามค่ำคืนก็จะเป็นแบบเนี้ย สองทุ่มเงียบนะ เงียบสงบนะ ที่นี่รู้สึกว่าหญ้าเขาจะตัดวันนี้มั้ง ที่เห็นเห็นเขาตัดกัน อันนี้ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ของ ของนักเรียนที่เขามาอยู่อะเนาะ ทั้งหมดอพาร์ตเมนต์ อันนี้จะเป็นอพาร์ตเมนต์ผู้สูงอายุ <laughs> อพาร์ตเมนต์ กินไม่ได้นะ เต็มต้นไปหมดดกดก ตอนนั้นที่มีดอกสวยๆน้องโมนาเคยถ่ายอยู่ต้นเนี้ย อันนี้จะเป็นทางคนเดินนะ ตรงเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยทางคนเดิน อันนี้คือทางคนเดิน ตรงนั้นคือทางคนทางรถวิ่ง ยามราตรี บางบ้านก็ยังมีติดเสาไฟอยู่ ติดไฟ ความสวยงาม โมนาอยู่ตึกท้ายๆตรงโน้น ตึกนี้สร้างเป็นสิบปี อพาร์ตเมนต์นี้สร้างเป็นสิบกว่าปีแล้วนะ ไปเดินกลับกันเถอะ จะมาอีกซอยหนึ่ง ซอยนี้ก็จะมีถังขยะเหมือนเหมือนกัน แต่อันนี้ทำไมมีสี่ มีสี่ถัง เพราะว่าถังขยะอันนึงมันจะเป็นเฉพาะขวด อันนี้จะเป็นเฉพาะขวด ขวด อันนี้จะเป็นขยะ ขยะเศษอาหารจากห้องครัว และอันนี้จะเป็นกระดาษ มีการแยกขยะเนาะ และเนี่ยก็จะเป็นพัฟ พับก็คือพวกกล่อง